นี่พามาเบิ่งดอกอันนี้พี่น้อง ชงโคไหม ที่ภาษาไทย ภาษาไทยเขา ภาษากลางอ่ะ เขาเรียกชงโคใช่ไหมเพื่อนๆ แม่นชงโคบ่พี่น้อง เนาะ แต่ว่าทางบ้านนอกเพิ่นก็เอิ้นต้นส้มเสี้ยว ส้มเสี้ยวเพิ่นว่า ใช่ไหมเพื่อนๆ จ๋า นี่ เนาะนะคะ แต่ว่าผู้เอามาปลูกก็ว่าแม่นต้นส้มเสี้ยวนี่แหละ <laughs> ออกดอกแล้วพี่น้องจ๋า ส้มเสี้ยวข่อย ออกดอกสวยงาม นี่ สวยมาก เพิ่นก็ต้นบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง กำลังปลูกได้ 2 ปี 2 ปีเนาะ ต้นเขาก็จะใหญ่ขนาดนี้แหละ ใช่ไหมเพื่อนๆ นี่ต้นเขาจะขนาดนี้ นี่ก็คือต้นของเขา นี่ ตัวนี้ก็มาอีก ซูมไหม ใช่ไหม เออ นี่ มีอยู่สองสามกิ่งพี่น้องจ๋า แต่ว่าเพิ่นออกดอกแล้ว เนาะ แดดกำลังส่องเลย ต้นเขาไม่ใหญ่ไม่โต ต้นเขาจะประมาณนี้ โอ้ย นี่โมเมนต์ตัวนี้ นี่โมเมนต์ตัวนี้ สวยมากอะ ไปดู นี่ มีแมลงภู่ด้วย นี่ โอ้ ไปแล้ว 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 <laughs> เนาะ สวยงามตามท้องเรื่อง ขอภาพหน่อยนะคะ นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ผีเสื้อตัวน้อยมาอีกแล้วนี่ สวยมาก เออ ไปแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่ ภาพบุบวับบุบวับเนาะพี่น้องจ้า เพิ่นย้อนแสงนะส่องย้อนแสงเนี่ยจักหน่อย มันไม่ได้อยู่ในมุมที่อะไรนะ ประมาณนี้นะคะ สวย แล้วก็มาชมดอกนี่ ทองสมุทรตัวนี้เขาเรียกทองสมุทรนะคะ เป็นทองสมุทรหรือว่าดอกเอียง บาน ดอกบานคำที่เป็นเอิ่นดอกบานคำเนาะ <laughs> บานคำอย่างไรมาบานยามมื้อเช้า เช้าถีบอยู่ สวยสีสันสวยงามมาก สีสันสวยงามนะคะ เพื่อนๆต้นนั้นจะเป็นดอกสีขาวพี่น้อง ตัวนั้นเป็นดอกสีขาว ต้องถ่ายรูปเก็บเอาไว้ก่อน นี่กำลังออกดอกพี่น้องจ้า สวยงาม ตามท้องเรื่อง นี่ สวยงามมาก สวยมาก สีสัน ตอนนี้อาจจะเป็นคลิปร่วมนะพี่น้อง รวมดอกไม้นะคะ ตัวนี้อีกนิดนึง ดอกกำลังบานเต็มเลย ดอกดกมากสวยด้วย นี่ สวยอ่ะเพื่อนๆ นี่ <laughs> ต้องขอบคุณคุณอมรานะคะ ที่ส่งเมล็ดพันธุ์ดอกไม้นี้มาให้ มาปลูกขึ้นและสวยมากเลย สวยไหม สวยไหมคะ สีม่วง สีชมพู อมแดง แล้วก็ชมพู ชมพูอมม่วงใช่ไหมนี่ นี่ชมพูอมม่วงใช่ไหมตัวนี้นี่ และตัวนี้มาเป็นชมพูอมแดง นี่ ตัวนี้เป็นสีม่วงเลย สวย สวยน่ารักกระจุมกระจิ๋ม น่ารักกระจุมกระจิ๋มนะคะเพื่อนๆ สวยงามมาก ชูบ นี่ ตัวนี้เป็นสับปะรดสีออกดอกอีกรอบหนึ่งเพื่อนๆ นี่ สวย สวยงามมาก นี่ก็คือสับปะรดสีนะคะเพื่อนๆ ก็จะออกดอกสวย สวยมากเลย ดอกนี้กำลังบาน สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง ก็จะมีนู่นดอกหนึ่ง มีนู่นอีกดอกหนึ่ง ส่วนดอกนี้ก็แก่แล้ว นั่นอีกดอกหนึ่ง ตอนนี้กำลังบานเลย นี่ สวย แล้วก็มาดอกนี้ ดอกนี้ก็สวย กำลังงามเลยค่ะ กำลังงามเลย สวยมาก สวยมากเลยเพื่อนๆจ๋า